มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไมค์ ภิรมย์พร รวยน้ำใจ จัดเต็มเซอร์ไพรส์ให้กับของขวัญกับพี่ๆน้องๆในตึกแกรมมี่ค่ะ เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแรงงานที่คร่ำหวอดแล้วก็โด่งดังในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานนะคะสำหรับไมค์ ภิรมย์พร นอกจากเรื่องของผลงานที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เรื่องการใช้ชีวิตของไมค์ก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของแฟนๆ เพราะว่าตอนนี้เอง ไมค์กลับไปใช้ชีวิตสุดเรียบง่ายกับไร่สวนแล้วก็มีความสุขสุดๆค่ะ ล่าสุดก็มีภาพอิ่มใจของไมค์นะคะ ซึ่งได้ทำเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญกับพี่ๆน้องๆรปภ.และแม่บ้าน โดยโพสต์ Facebook ไมค์ ภิรมย์พร เช็คอินที่ตึกแกรมมี่ พร้อมบอกว่าส่งสุขส่งแซ่บเป็นกำลังใจให้กับทุกปี รอบนี้มาแบบจัดเต็มให้กับพี่ๆน้องๆรปภ.และแม่บ้านที่ตึกแกรมมี่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับไมค์ ภิรมย์พรรวยน้ำใจจัดเต็มเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญกับพี่ๆน้องๆในตึกแกรมมี่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ